สวัสดีครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก วันสงครามยูเครน เมื่อวานมีข่าวว่าโปแลนด์จะไม่ส่งอาวุธให้กับยูเครนอีกแล้ว เป็นคำพูดของนายกโปแลนด์นะครับ เพราะว่าไม่พอใจคำพูดของประธานาธิบดีของยูเครน เรื่องการส่งออกธัญพืช ยูเครนนี่พูดประมาณว่าบางประเทศทำตัวเป็นมิตร แต่ว่าความจริงไม่ใช่ มันก็แรงไปนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย โปแลนด์ซึ่งอยู่ติดกับยูเครนช่วยเหลือยูเครนนี่เยอะมาก และอาวุธต่างๆที่ส่งให้กับยูเครนผ่านพรมแดนโปแลนด์นี่จะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่ายูเครนก็ไม่พอใจโปแลนด์ในบางเรื่องนี้อยู่แล้ว เอาจริงประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยไม่ควรพูดแบบนั้นในชั่วโมงนี้นะครับ แอดมินเชื่อว่าประธานาธิบดีของยูเครนพลาดในเรื่องนี้ แต่ว่านายกของโปแลนด์เนี่ยก็ใช้อารมณ์นี้มากไป สุดท้ายแล้วประธานาธิบดีของโปแลนด์ต้องออกโรงมาแก้ข่าวแล้วครับ ว่าโปแลนด์เนี่ยจะช่วยเหลือยูเครนนี้ต่อไป แต่ว่าโปแลนด์จะส่งอาวุธเก่าให้เท่านั้น ส่วนอาวุธที่โปแลนด์ได้มาใหม่ไม่ให้แน่นอนนะครับ เราต้องยอมรับว่าโปแลนด์เนี่ยได้อาวุธมาเยอะมาก มันพลิกชีวิตทีเดียว สิ่งที่ยูเครนอยากได้มันอยู่ที่โปแลนด์หมด เอาจริงยูเครนก็อยากให้โปแลนด์เนี่ยแบ่งให้บ้าง แต่ว่าโปแลนด์ก็โละแต่อาวุธเก่าให้ ยูเครนก็ไม่พอใจนี่อยู่แล้ว พอโปแลนด์ไม่รับซื้อธัญพืชของยูเครนอีก ประธานาธิบดีของยูเครนก็ฟิวขาด ซึ่งมันไม่ควรอยู่แล้วนะครับ สรุปโปแลนด์จะช่วยเหลือส่งอาวุธให้กับยูเครนนี่ต่อไป กองเชียร์รัสเซียก็เฮเกอร์อุตส่าห์ดีใจแล้วนะครับ จริงๆภูมิหลังของโปแลนด์กับยูเครนไม่ค่อยดีมากนัก ยูเครนในนามโซเวียตในตอนนั้นไปบุกโปแลนด์มาก่อนนะครับ จนโปแลนด์ต้องยอมให้โซเวียตควบคุมในนามวอร์ซอแพค พอโซเวียตล่มโปแลนด์ไปเข้ากับ NATO แล้วก็เจริญขึ้นมา ส่วนยูเครนก็แยกเป็นประเทศ โปแลนด์ไม่ได้ไว้ใจยูเครนมากมายระหว่างนี้อยู่แล้ว พอเกิดสงครามยูเครนปุ๊บ โปแลนด์ก็มีบทบาทเพราะว่ามีพรมแดนนี้ติดกันสหรัฐอเมริกาต้องการให้โปแลนด์ช่วยเหลือยูเครนแลกกับการขายอาวุธให้ โปแลนด์ก็ยินดีนะครับ แต่ว่ายูเครนจะมาเรียกร้องโปแลนด์มากไปมันก็ไม่สมควร พยายามทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ยูเครนกำลังเตรียมรับมือฤดูหนาว คาดว่ารัสเซียจะใช้แผนเดิมนะครับ ก็คือโจมตีแหล่งพลังงาน แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพลเรือน หนาวที่แล้วเนี่ย รัสเซียใช้ขีปนาวุธโจมตีหนัก ปีนี้ก็ต้องรอดูว่ารัสเซียจะมีขีปนาวุธมาโจมตียูเครนไหม แต่ว่าแอดมินเชื่อว่ามีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะมีมากมีน้อยต้องรอดูอีกที ส่วนการสู้รบภาคพื้น ยูเครนก็ไม่ได้กลัวว่าหน้าหนาวเนี่ย รัสเซียจะรบเก่งขึ้นอะไรหรอกครับ แต่คาดว่ารัสเซียจะโจมตีชาวบ้านมากขึ้น ตามนิสัยเดิมเท่านั้นเอง และเมื่อวานนะครับ ผบ.สูงสุดของยูเครนนี่กล่าวว่า ระบบป้องกันของยูเครนก็ได้สกัดขีปนาวุธของรัสเซียได้ สามสิบหก ลูก จากที่ยิงมาทั้งหมด สี่สิบสาม ลูก ก็คิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งขีปนาวุธยิงมาจากเครื่องบินนี่สิบลำ หมายถึงยิงจากนอกระยะ มีผู้เสียชีวิตไปสองราย บาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด ราย รัสเซียยิงจากนอกเขตไม่ได้เข้ามาในเขตของยูเครน ยูเครนจัดการไม่ได้นี่อยู่แล้ว ก็ได้แค่สกัดนะครับ ส่วนทางรัสเซียก็บอกว่าสามารถสกัดขีปนาวุธของยูเครนได้ทั้งหมดทุกลูกทุกดอกในการพยายามโจมตีฐานทัพอากาศซากีในแหลมไครเมียแน่นอนว่าภาพที่ออกมามันไม่ใช่ยูเครนบอกว่าฐานทัพอากาศซากีนี่เสียหายหนักจากการโจมตีนะครับไม่มีหรอกครับที่รัสเซียจะสกัดได้หมดรัสเซียก็แบบนี้แหละครับแม้ว่าจะมีหลักฐานก็ไม่ยอมรับข่าวจากรัสเซียมีความน่าเชื่อถือนี้น้อยมากๆอีกเรื่องที่น่าสนใจคือตอนนี้มีรายงานว่ายูเครนได้ส่งยานเกราะฝ่าแนวป้องกันของรัสเซียในซาปอริเซียอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่สำคัญนะครับที่บอกว่าแนวรับของรัสเซียนี่แตกแล้วในซาปอริเซีย ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นายเพิ่มขึ้น สี่ร้อยแปดสิบ นายในวันนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับรถถัง สี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ เพิ่มขึ้น หก คันยานเกราะ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น แปด คันระบบปืนใหญ่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สี่สิบ ระบบระบบจรวดหลายลำกล้อง เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เพิ่มขึ้น สี่ นะครับระบบป้องกันทางอากาศ ห้าร้อยยี่สิบแปด เท่าเดิมเครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบหก เท่าเดิมโดรน สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้น แปด ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สามสิบแปด เรือรบ ยี่สิบ เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิมนะครับพาหนะ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ เก้าร้อยสิบสอง เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ ตอนนี้มีข่าวว่ารัสเซียส่งปืนใหญ่อัตราจรรุ่นใหม่มายูเครนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรเพราะว่าปืนใหญ่ของรัสเซียนี่เสียไปเยอะยูเครนจัดการได้เยอะอันนี้ก็เป็นผลมาจากเรดาร์ตรวจจับวิถีนะครับรัสเซียก็ต้องแก้เกมด้วยการใช้ปืนใหญ่อัตราจรยิงแล้วเคลื่อนที่ไม่อยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่บ่อยๆเนี่ยก็จะถูกตรวจเจอได้ง่ายจากโดรนลาดตระเวนของยูเครนนี่อยู่ดีเนี่ยแหละครับในสงครามยูเครนครั้งนี้เริ่มมีอาวุธใหม่ๆนี้เข้ามาเพราะว่าสงครามยูเครนเป็นสนามวิจัยอาวุธอย่างดีนะครับระหว่างอาวุธ NATO กับรัสเซียเราเห็นความพยายามแก้ปัญหาของรัสเซียหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือรถถังรัสเซียแล้วครับ แต่ก่อนเห็นแต่ใส่หลังคาตะแกรงเหล็กต่อมามีการเอาเกราะปฏิกิริยาไปไว้บนหลังคาด้วยอันนี้ก็เพื่อป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธมันก็ดูแปลกๆยังไม่พอนะครับก็ยังมีตะแกรงรอบคันด้วยอันนี้เอาไว้ป้องกัน อาร์ พี จี มันก็ยังไม่พออีกนั่นแหละครับต้องใส่ระบบรบกวนโดรนมาในรถถังด้วยเพราะว่าช่วงหลังมานะครับโดรนคือตัวอันตรายของรถถังเราประเมินได้เลยว่ายังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับเราจะไม่เห็นสภาพรถถังเดิมๆอีกต่อไปถามว่ามันป้องกันได้ไหมมันก็ได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้างแต่ว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับ ส่วนความคืบหน้าของรถถัง Abrams มีรายงานว่าจะส่งให้กับยูเครนในอาทิตย์หน้าซึ่งพอดีกับที่ตอนนี้นะครับยูเครนเจาะแนวรับของรัสเซียในซาปอริเซียได้เสียดายที่รถถัง T สิบสี่ Armata ของรัสเซียถูกส่งตัวกลับประเทศนี้ไปแล้วข้อหาไม่พร้อมรบนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศด้วยตัวเองว่ารถถัง Abrams ชุดแรกจะส่งให้กับยูเครนสัปดาห์หน้ารวมถึงประกาศความช่วยเหลือชุดใหม่นะครับมูลค่าสามร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเดิมทีสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีกำหนดส่ง Abrams ให้กับยูเครนสามสิบเอ็ดคันเป็นการกลับลำนะครับตอนแรกสหรัฐอเมริกานี่จะไม่ให้เพราะมองว่า Abrams เนี่ยมันซับซ้อนเกินไปมันไม่เหมาะกับยูเครนเพราะว่าต้องเรียนรู้การใช้งานใช้เวลานานนะครับแต่ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดอุปกรณ์บางอย่างนี้ออกไปก็เพื่อให้ยูเครนใช้งานได้ง่ายขึ้นแน่นอนว่าความสามารถจะลดลงบ้างแต่ว่ายังพอที่จะสู้กับรถถังรัสเซียได้นะครับความสามารถของ Abrams ดีกว่ารถถังเลปเพิร์ดสองนิดหน่อยในบางเรื่องแต่ว่าเลปเพิร์ดสองคล่องตัวกว่าเพราะว่า Abrams หนักกว่านะครับแต่ว่าพิสัยหรือว่าระยะทางเนี่ย Abrams วิ่งได้ไกลกว่ายูเครนได้ Abrams มาอันนี้ก็น่าสนใจแต่ต้องรู้ล่วงหน้าว่า เอ็ม หนึ่ง Abrams เนี่ยไม่ใช่อมตะนะครับมันก็ถูกทำลายได้ แอดมินเชื่อว่าหลายคนคิดว่าพอรัสเซียเอา T สิบสี่ Armata กลับบ้านสหรัฐอเมริกาจึงกล้าส่ง Abrams นี้เข้ามาและแอดมินเชื่อว่าหลายคนคิดว่าพอรัสเซียรู้ว่า Abrams จะมาเนี่ยรัสเซียรีบเอา T สิบสี่ Armata นี้กลับบ้านแล้วแต่มุมมองว่าจะมองมุมไหนนะครับแต่ว่าการมาของ Abrams เนี่ยยูเครนได้ประโยชน์แน่นอนจะได้วัดกันไปเลยนะครับหลังจากที่ศึกษาแต่ทฤษฎีนี้มานานว่ารถถังรัสเซียจะแน่แค่ไหนเราคงได้นับจำนวนของรถถังรัสเซียเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า Abrams เนี่ยอย่าพลาดที่กับรัสเซียเด็ดขาดถ้า Abrams พลาดสักคันเนี่ยรัสเซียคุยไปนี่สองเดือนแน่นอนนะครับเป็นอย่างน้อย